ขณะนี้หลายพื้นที่ในภาคอีสานเริ่มได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง แหล่งน้ำหลายแห่งเหลือน้ำไม่ถึงร้อยละห้าสิบค่ะ ทำให้เกษตรกรต้องเร่งสำรองน้ำใช้ ขณะที่ผลจากระดับน้ำในแม่น้ำน้อยที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ก็ส่งผลให้ตลิ่งริมแม่น้ำน้อยในจังหวัดสิงห์บุรีทรุดตัวต่อเนื่อง ล่าสุดพบตลิ่งทรุดในเขตอำเภอค่ายบางระจันอีก แปด จุดค่ะ นี่เป็นสภาพความเสียหายของถนนเลียบแม่น้ำน้อยพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลโพสังโค อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี หลังเกิดการทรุดตัวอย่างรุนแรงจนถนนเสียหายเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา บางจุดพบว่าเป็นหลุมลึกกว่า หนึ่ง เมตร จนชาวบ้านไม่กล้าใช้รถยนต์สัญจรผ่าน การสำรวจตลอดแนวแม่น้ำน้อยในอำเภอค่ายบางระจันพบว่าพื้นที่ตำบลโพสังโคมีตลิ่งทรุดตัว สี่ จุด และตำบลท่าข้าม สี่ จุด ชาวบ้านเริ่มกังวลว่าหากตลิ่งทรุดตัวอย่างต่อเนื่องอาจทำให้บ้านเรือนเสียหาย เหมือนที่เกิดขึ้นในอำเภอท่าช้าง จึงเริ่มขนย้ายสิ่งของและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ใกล้แนวตลิ่งทรุด ล่าสุดนายสมชายเมธวัฒธรากุลรองอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้เข้าตรวจสอบความเสียหายของถนนและบ้านเรือนของชาวบ้านในตำบลถอนสมอและตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างเพื่อหาแนวทางป้องกันตลิ่งทรุดตัวเพิ่มและเยียวยาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ส่วนที่จังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่เร่งขุดลอกคลองชลประทานสายบ้านแหป่าโมกในตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองหลังคลองตื้นเขินและมีวัชพืชขึ้นขวางทางน้ำเป็นจำนวนมากทำให้นาข้าวที่อยู่ปลายน้ำเริ่มขาดน้ำขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดอ่างทองลดระดับลงอย่างรวดเร็วหลังเขื่อนเจ้าพระยาลดการระบายน้ำโดยระดับน้ำล่าสุดที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองวัดได้ แปดสิบสี่ เซนติเมตร จากระดับตลิ่ง เก้า เมตร สามสิบสอง เซนติเมตร คาดว่าจะส่งผลกระทบกับเกษตรกรและผู้เลี้ยงปลากระชัง ส่วนที่จังหวัดพิจิตรชาวบ้านหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองปล้อง อำเภอวังไซพูนต้องระดมเครื่องสูบน้ำและเรี่ยไรเงินซื้อน้ำมันเพิ่มเติมจากงบของทางเทศบาลเพื่อสูบน้ำจากคลองสาธารณะไปกักเก็บในสระน้ำกลางหมู่บ้านเพื่อใช้อุปโภคบริโภคหลังชาวบ้านกว่า สองร้อย ครอบครัวกำลังขาดน้ำอย่างหนัก ส่วนเกษตรกรในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรเร่งสูบน้ำเข้านาข้าวหลังปริมาณน้ำในลำน้ำเริ่มลดปริมาณลงโดยเฉพาะที่ลำน้ำเซบายระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดที่บริเวณฝายลำเซบายวัดได้ สี่จุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละสี่สิบของความความจุกักเก็บเท่านั้นเช่นเดียวกับสถานการณ์น้ำในลำน้ำเซบกที่คลองนามนตำบลเซเป็ดอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีระดับน้ำเริ่มลดลงชาวนาในพื้นที่เร่งสูบน้ำเข้าใช้หล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวกว่า สองพัน ไร่ค่ะ